Joy and Coin เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution
ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ผมใหญ่อนันตโชติชัยปรีชานะครับครับยินดีครับที่ ทุกคนนะครับเข้ามาร่วม ในอาชีพเดียวกับเราโดยเฉพาะบริษัทของ เจ ซี เรานะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวต่างๆนะครับอยากจะถ่ายทอดอยากจะแชร์และแบ่งปันนะฮะให้หลายๆคนได้รับทราบนิดหนึ่งคือ วันนี้ที่ผมสำเร็จแล้วผมมีวันนี้ได้นะฮะก็เกิดจากนะครับ ธุรกิจที่ผมเลือกโดยเฉพาะ เจ ซี นะฮะ มีความแตกต่างมีความโดดเด่นฮะจากสิ่งที่ผมเคยผ่านมาในอดีตในเรื่องของเครือข่ายผมก็ผ่านมาหลายค่ายหลายบริษัทนะฮะสิบกว่าปีนะครับมาอยู่ที่นี่แค่ปีแรกนะฮะผมก็สามารถสำเร็จขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทได้นะครับสิ่งแรกเลยความแตกต่างเรื่องการตลาดเรื่องสินค้า เรื่องการที่จะทำให้หลายๆคนนะฮะเข้ามา สู่อาชีพเราเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับสองสามรายการนะที่มีความโดดเด่นที่แตกต่าง อันที่หนึ่งนะฮะ สินค้าเราเป็นสินค้าในรูปแบบของห้างในรูปแบบของอุปโภคบริโภคหรือกินสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรความงามนะฮะหรือมันก็สุขภาพหรือจะเปลี่ยนเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะที่มีอยู่นะครับ อยากจะฝากนะครับการตลาดที่นี่จะต่างกับอาชีพเครือข่ายในในทั่วๆไปตรงที่ว่า ของเราแค่เราเดินเข้ามาเป็น member ที่นี่นะครับเราก็สามารถที่จะสามารถที่จะต่อยอดในการเชิญแนะนำเพื่อนมาเป็น member ต่อจากเรานะฮะเอาไว้บริโภคแล้วก็มีเงินปันผลเพราะสินค้าเราทุกชิ้นทุกตัวที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะฮะมันจะแปลงทุกรายจ่ายให้กับการมาเป็นรายรับได้แน่นอนครับเมื่อสินค้าเรามีความหลากหลายนะฮะมันก็ต้องตอบสนองทุกความต้องการของทุกคนอยู่แล้วแต่แน่นอนครับมีหลายคนเข้าใจผิด เพราะความเคยชินของอาชีพที่หลายคนอาจจะมีประสบการณ์เหมือนผมมาก่อนหน้าที่จะมาเครือข่ายเนี่ยโอ้เราผ่านกันการงานขายมาเยอะมาก นะครับโอ้โหไอ้ตัวนี้ก็ขายดีตัวนี้ก็น่าใช้ ถ้าคุณเผลอหยิบสินค้าใส่ตะกร้าแล้วไปขายเท่านั้นแหละปัญหาที่ตามมาคืออะไรคุณจะขยายโอกาสให้คนยากทันทีเลยนะครับแต่ถ้าคุณรู้จักว่าเอ้ยสินค้าพวกนี้ทุกบ้านต้องใช้ทำไงให้เขาเป็น member ทำไงให้เขาเป็น สมาชิกนะครับก็มีวิธีเดียวครับสิ่งที่จะทำให้ จุดยืนหรือจุดเด่นของเราเนี่ยโดดเด่นคือเราไม่จำเป็นต้องเอาสินค้าแพ็คเอาไปขายแต่ เราจะขายอะไรครับเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า คุณใช้ผงซักฟอกเนี่ยมีบ้างบ้างไหมฮะบริษัทไหนคุณใช้แล้วมีเงินคืนคุณลองเข้ามาดูในจอยหมากเรา เรามีสินค้าเรามี ผงซักผ้าเรามีกาแฟเรามีสินค้าหลากหลายเป็นหมื่นหมื่นรายการเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองความต้องการเหมือนเดิมของคุณนะแต่ที่ต่างก็คือมันมีคะแนนและมีเงินปันผลสะสมยอดรวมกลับมาคืนให้คุณเป็นเงินโบนัสให้คุณได้สิ่งนี้แหละครับที่มีความโดดเด่นและแตกต่างทำไมผมพูดถึงเรื่องนี้ครับแน่นอนครับหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเครือข่ายมันไม่ได้ต่างกันเลยมันคล้ายๆกันหมดถูกครับ แต่มันต่างตรงการตลาดไงเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องตรงนี้ครับแผนการตลาดของเราเป็นธรรมชาติมากผมแจ้งว่าสหกรณ์เครือข่ายซื้อตรงรายแรกของประเทศนี้หรือของโลกใบนี้ก็ได้ ยังไม่เคยมีห้างห้างไหนนะครับที่จะเอาสินค้ารวมกันกับซัพพลายเออร์หลายร้อยบริษัทมารวมกัน แล้วก็จัดสินค้าลงใน shelf แล้วก็มีคะแนนมีราคาสมาชิกมีราคาขายปลีกมีราคาขายส่งยังไม่พอยังมี อาร์ วี ด้วยคือค่าแนะนำด้วยด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าตัว point volume ต่างๆจะเป็นการสะสมคะแนนของคุณเองกับองค์กรคุณทั้งหมดนะฮะ พอรวบรวมกันเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นเงินปันผลคืนมาให้คุณไม่ว่าคุณจะซื้อเองหรือองค์กรภายใต้องค์กรที่คุณแนะนำเข้ามาซื้ออันนี้คือความโดดเด่นอันแรกครับแล้วก็คืนเงินไม่มีค่ายไหนบริษัทไหนทำได้ผมอยู่ที่นี่มาสิบเอ็ด สิบสองปีของเราคืนตั้งแต่วันที่ผมเข้ามาคืนเงินทุกวันจนถึงปัจจุบันก็ยังคืนเงินทุกวันอยู่ นะครับเขาเรียกว่ามีเงินปันผลทุกวันนะฮะอันที่หนึ่งคือเงินเร็วขายคนอาจจะไม่เชื่อนะว่าทำไมมีเงินแล้วขนาดนั้นแต่ผมสามารถส่งยอดหรือองค์กรที่เชื่อผมนะฮะมาบริโภคสินค้าที่นี่เป็น member นะครับผมก็จะมีเงินปันผลโบนัสเกิดจากองค์กรหลายๆคนนะฮะที่มาบริโภคสินค้าผมก็จะมีส่วนต่างของเงินโบนัสตัวนี้ส่งผลให้ผมมีรายได้พอมีรายได้ผมก็ทำงานต่อเนื่องไปข้างหน้าได้ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะที่นี่จ่ายเงินเร็วนั่นเองเพราะฉะนั้นบางคนกังวลว่าเอ้ยผมไม่มีทุนผมทำได้ไหมแน่นอนครับการเป็นเถ้าแก่มันต้องมีทุนมันมีต้นทุนครับทุกอย่างแต่ที่นี่ต้นทุนน้อยครับสุดท้ายก็การไม่มีต้นทุน เพราะของพวกนี้มันจะเราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วเพียงแต่เราใช้ไม่ถูกที่เท่านั้นเองนะครับเพราะไม่มีค่าการตลาดมันไม่มีเขาทำการตลาดแบบของเราของเราเป็นระบบออนไลน์สามารถซื้อที่ไหนในสาขาที่มีมากกว่าห้าสิบสาขาณปัจจุบันเนี้ยคุณซื้อกับใครที่ไหนตรงไหนก็แล้วแต่มันจะมีโยงมาเป็นออนไลน์ให้คุณได้หมดนะครับและยังไม่พอฮะยังมีโครงการอีกโครงการนึงเขาเรียกโครงการ e-wallet ซึ่งไม่มีค่ายไหนทำได้ของเรามีมากกว่าห้าร้อยสาขาของ e-wallet ที่ member สามารถเป็นเถ้าแก่เอง คีย์ยอดเองส่งยอดเองได้อันนี้คือ นี่คือการตลาดที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งที่ดรสมชายที่บอสเราได้ทำขึ้นมานะครับผมบอกเลยครับในอนาคตนะฮะความสะดวกของการบริโภคการจัดส่งเรามีหมดแล้วฮะตอนนี้นะครับ และสำคัญที่เราพูดถึงเรื่องเป็น product เรื่องของการ ที่จะขยายองค์กรทำให้ความสะดวกแล้วก็มีรายได้ปันผลที่เร็วนะฮะซึ่งคุณอาจจะ คิดไม่ถึงก็ได้ว่าเรามีแบบนี้ แน่นอนครับเครือข่ายทั่วไปเขาไม่ได้มีเงินเร็วแบบเราเขาไม่ได้จัดระเบียบแบบที่ผมพูดทั้งหมดแบบเมื่อกี้นี้ระบบแบบนี้นะครับแต่เราโชคดีครับ ที่เราเรายังไม่หยุดแค่ตรงนั้นเรายังพัฒนาไปอีกครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นค่าน้ำค่าไฟใบมุงใบบินคุณเอามาผ่านระบบของเรานะคุณมีโอกาสมีส่วนลดด้วยมีเงินปันผลด้วยนะนี่คือเป็นข้อที่สามารถทำให้ทุกครัวเรือนนะสามารถปฏิเสธพวกเราไม่ได้อันนี้คือข้อเด่นข้อดีของเรานะครับ และจุดสุดท้ายที่ผมพูดว่าการตลาดที่ง่ายมันต้องส่งเสริมให้ทุกหมู่เหล่าทุกสาขาทุกอาชีพเข้ามาเป็น member และสามารถมีความสำเร็จกับพวกเราได้ ในองค์กรผมเองตอนนี้ผมมีมากกว่า หกเจ็ด แสนรหัสแล้วนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลรวมๆแล้วนะฮะหกแสนเจ็ด หกเจ็ดแสนรหัสของผมเนี่ยก็เป็นคนมีต่างวัยต่างวุฒิต่างสังคมกันมาแต่สุดท้ายมีหลากหลายคนบ้างครับที่เราคาดไม่ได้เลยว่าเอ้ยคนอย่างนี้ก็ทำได้นะสำเร็จระดับสูงมีรายได้เฉลี่ยเดือนหนึ่งหลายแสนบาทหรือบางคนหลักล้านแล้วนะครับก็เกิดจากระบบของเราที่มันส่งทำให้คนเหล่านี้สำเร็จได้เหมือนผมเองผมจบแค่ชั้นประถมเนี่ยผมสามารถนะครับเอาเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาในอดีตผมตั้งแต่ผมเป็นวัยเรียนวัยที่ผมจบชั้นประถมมาผมมีโอกาสได้เรียนเหมือนหลายๆท่านนะครับผมเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์ณปัจจุบันนี้เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่นะฮะจะฉายพร้อมกันทุกโรงทุกเครือนะครับ สิบเก้ามิถุนายนห้าเจ็ดนี้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ นะครับฝากนะครับว่าแผนการตลาดของเราเป็นแผนที่ง่ายๆโดยการที่เรา เป็น member และก็ชวนเพื่อนๆที่เรารู้จักเข้ามา ที่เชื่อถือเรานะฮะ เอามาสร้าง เป็นทีมขึ้นมาทั้งทีมซ้ายทีมขวาเราเราก็จะมีเงินทั้งรายวันได้ค่าบริหารรายเดือนได้มีโบนัสไตรมาสโบนัสรายปียังไม่พอนะครับยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศฟรีด้วยอยากเชิญชวนครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณจะเคยผ่านอะไรมา มีโอกาสมาสัมผัสกับพวกเรานะครับโดยเฉพาะจอยมาร์คเราในอนาคตเราจะเป็นห้างใหญ่ๆใหญ่ๆหรูๆทำให้หลายคนมาช็อป นะครับมาบริโภคสินค้าและก็เป็นเถ้าแก่ร่วมกันเป็นเจ้าของห้างด้วยกันนะครับ สไตล์ของแต่ละคนอาจจะต่างกันแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนมาที่ JC นะฮะความต่างแต่มันมีความเหมือนอย่างนึงคือมีเป้าหมายอยากสำเร็จแค่มาบริโภคบอกคนมาบริโภคสินค้าถ้าไม่จำเป็นต้องขายเก่งต้องมีทุนมาก คุณก็สามารถที่จะสำเร็จเหมือนที่ผมสำเร็จได้นะฮะผมเชื่อว่าในอนาคตเราคงไม่มีคู่แข่งแน่นอนเพราะปัจจุบันเนี่ยผมทำมาผมก็ไม่มีคู่แข่งเพราะคู่แข่งก็คือความคิดกับตัวผมนั่นแหละ ว่าเราจะหยุดวันไหนจริงๆเราหยุดได้ตั้งนานละแต่ที่ไม่หยุดเพราะแน่นอนครับตอนที่เราอยากพร้อมอ่ะเราไม่มีเลยเงินติดตัวไม่กี่บาทแต่พอเรามีความพร้อมแล้วถ้าเราหยุดเนี่ยมันจะเสียโอกาสเพราะคนเยอะแยะต้องการกำลังใจต้องการช่องทางต้องการแนวทางจากเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเป็นใครคนสามารถมาเป็น ครอบครัว JC กับเราได้นะครับเรียนเชิญครับผมยินดีนะฮะที่จะ ไปที่ปรึกษาและส่งเสริมทุกท่านให้มีความสำเร็จที่อย่างที่ผมเป็นอยู่ นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีร่ำรวยนะครับมีความมั่นคงทุกคนครับสวัสดีครับ